จ้ะก่อนอื่นก็อนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ผู้ที่มาให้แสงสว่างแก่พวกเรานะจ๊ะก็คือหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยแห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตจ้ะนะตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะจ๊ะ ซึ่งท่านได้ให้ความรู้แก่แม่ชีในเรื่องของธรรมะอันแท้จริงของพระพุทธเจ้า นะ ธรรมะนี้มีประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนต่อมวลมนุษย์ทุกคนด้วยถ้าว่าเราได้ปฏิบัติถูกต้องตามทำนองของธรรม ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราจะมีความสุขเราจะมีความเจริญนะ เราจะไม่มีเหตุเพศภัยอันตรายเกิดขึ้นในชีวิตของเราเลยชีวิตของเราครอบครัวของเราจะมีแต่ความสุข สุขสำราญเบิกบานใจนะถ้าเราปฏิบัติได้ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ใดเนี่ยไม่รู้เลยว่าธรรมะคืออะไรเราก็จะปฏิบัติไม่ถูกต้องเมื่อเราปฏิบัติไม่ถูกต้องแล้วนั้น ความทุกข์ความเดือดร้อนจะเกิดตามมากับชีวิตและครอบครัวของเรานะนั้นแม่ชีก็เลยมาทำหน้าที่ที่จะนำความจริงมาบอกกับพวกท่านทุกๆท่านนะเพราะว่า แม่ชีเองก็เคยปฏิบัติผิดมาก่อนนะคือว่ามีความเชื่อแบบผิดๆซึ่งไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะมาบอกมากล่าวเราให้ได้เกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยฉะนั้นแม่ชีได้มากราบนมัสการพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโย ก็ได้รับความรู้ก็เลยอยากจะนำความรู้ในทางธรรมเนี่ยมาบอกกับทุกท่านเพื่อว่าทุกท่านจะดำเนินชีวิตกับทางโลกนั้นได้อย่างมีความสุขนะส่วนแม่ชีเองนั้นจะกลับไปดำเนินชีวิตตามทางโลกแล้วนั้นคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจึงอาศัยโอกาสนี้แหละนะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่เราทุกท่านว่าการได้สดับรับฟังธรรมะที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนหรือว่าเราเคยได้ฟังแต่เราไม่ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่มั่นใจว่าธรรมะอันแท้จริงของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไรนะครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็จะสอนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นะ แต่ว่า สอนเฉพาะหลักธรรมมีแต่หลักธรรมแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามนะพระสงฆ์เองเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้จงได้ ผู้คนทั้งหลายเขาจึงจะเกิดความเชื่อมั่นในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะแต่ถ้าหากว่าพระพระสงฆ์เองสอนหลักธรรมคำสอนอยู่นี่แหละแต่ว่าพระสงฆ์ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามักจะออกนอกลู่นอกรอยนอกเส้นทางที่พระพุทธเจ้าบอกไว้สอนไว้สั่งไว้นะเรียกว่าออกนอกรีตเพื่อที่จะ หวังหวังผลผลที่เกิดจากศาสนาหรือที่เรียกว่ายังมีจิตไม่บริสุทธิ์นั่นเองเราทั้งหลายก็ทราบดีว่าการที่ครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์ผู้มีจิตไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นอย่างไรเราจะเห็นได้ชัดเจนรู้ชัดเจนนะโดยโดยเฉพาะในเรื่องของว่าครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย สอนคำสอนแต่ไม่ปฏิบัติตามอย่างเช่นว่า เราจะบอกว่าโอ้ยการให้เงินเดือนพระสงฆ์มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามอบลาภมอบยศมอบทรัพย์มอบสมบัติคือเราไปมอบกิเลสให้แก่พระมากจนพระไม่รู้ว่ากิเลสนั้นมันจะมาเผาผลาญจิตใจของพระสงฆ์เองจนในที่สุดเนี่ยจะได้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนตามมาแทบจะทุกรายเมื่อถึงบั้นปลายของบั้นปลายของการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้านั่นก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยปฏิบัติศีลได้ถูกต้องกันแต่ทีนี้พอมีลาภสักการะเกิดขึ้นเราคณะสงฆ์ทั้งหลายนะส่วนมากแต่ส่วนน้อยก็มีผู้ที่จิตใจบริสุทธิ์ก็มีแต่ว่าส่วนมากแล้วนั้นจะดำเนินไปเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์แต่ไม่ได้แสวงหาทางหลุดพ้น จากโลกจากวัฏสงสารแต่ทีนี้ว่าฉันไม่ต้องการความหลุดพ้นฉันไม่หลุดพ้นฉันไม่เอาฉันจะบวชมาเพื่อหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติเท่านั้น เกิดชาติต่อไปหนนเราถึงจะปฏิบัติไปนิพพานเราถึงจะปฏิบัติตอนนี้ขอให้รวยก่อนอะไรอย่างนี้นะซึ่งความจริงนั้นน่ะ รวยรวยรวยก่อนเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้ารวยก็คือหลงลาภหลงยศหลงทรัพย์หลงสมบัตินั่นก็คือว่าไม่ใช่ศาสนาของพระศาสดาเลยเพราะจิตไม่บริสุทธิ์แล้วคือว่าเข้ามาบวชในศาสนาก็มาแสวงหาแต่ผลประโยชน์เท่านั้น แม้จะใช้คำสอนแต่เอาคำสอนเนี้ยกลายมาเป็นสินค้านะเออเอาคำสอนไปปลุกเสกวัตถุเครื่องรางของขลังอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ค้าขายได้กำไรงดงามร่ำรวยมั่งคั่งก็มีการออย ออยพูดใครเห็นรูปของฉันแล้วคนนั้นจะมีโชคมีลาภจะร่ำจะรวยอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่โกหกแล้วก็ผิดต่อศีลต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นแม่ชีเองก็จึงพยายามที่จะมาทำความเข้าใจนะมาคุยกันมาปรึกษาหารือกันว่าหลักธรรมคำสอนอันแท้จริงของพระพุทธเจ้านั้นทุกคนทราบดีว่าจะต้องเป็นผู้ปลดลดละปล่อยวางลาภสักการะลาภยศสรรเสริญเงินทองนะคือว่าพระนั้นจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สาธุชนทั้งหลายทีนี้ก็เหมือนว่า ถ้า ถ้าหลังคามันเบี้ยวอ่ะถ้าถ้าเสามันเบี้ยวอ่ะ ทุกอย่างมันก็จะเบี้ยวตามอ่ะ สมมติว่าเราตั้งเสาขึ้นมาแล้วเสาเสาต้นหนึ่งมันเอนแต่ทีนี้เราเอาคือเอาค้างเอาอะไรไปต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเบี้ยวไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เราพระสงฆ์เองนี่บิดเบี้ยวออกจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นประชาชนสาธุชนทั้งหลายก็เลยบิดเบี้ยวตาม ทีนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะบ้านเมืองของเราเนี่ยทำไมน่าจึงไม่มีศีลไม่มีธรรมคนคนทำไมจึงต้องเอ่อลักเล็กขโมยน้อยฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันเบียดเบียนเข็นฆ่ากันอะไรสารพัดสารเพนี่ต้องมีสงครามสงครามโยนระเบิดใส่กันแย่งทรัพย์แย่งสมบัติกันถึงขนาดฆ่ากันตายมามากมายทำไมคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนั่นก็เพราะว่า ผู้เป็นแบบอย่างให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองให้แก่ประชาชนทุกคนนั้นก็คือพระสงฆ์เอง นะพระสงฆ์นี่จะเป็นแบบอย่างให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลายถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยมีพระสงฆ์ที่ดีนะแต่เราจะบอกว่าอืมมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนั่นแหละจะให้ดีไปหมดไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วในเรื่องของศาสนาเมื่อมาบวชแล้วนั้นจะต้องเป็นคนดีทั้งหมด ไม่ใช่ว่าจะมาคัดแยกว่าจะดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็เป็นธรรมดาไม่ใช่นะถ้าเป็นนักบวชแล้วเนี่ยคือต้องดีทั้งหมดจะต้องวางลาภวางยศคือว่าจะต้องปฏิบัติได้ตามศีลธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะพระสงฆ์เองมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สาธุชนทั้งหลายแล้วเขาจึงจะเป็นคนดีได้ เหตุเหตุที่บ้านเมืองเรานี่เดือดร้อนข้าราชการก็เดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนเป็นทุกข์มีเหตุเพศภัยอันตรายเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับว่ารัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับว่า เจ้าหน้าที่อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ในศาสนา ซึ่งซึ่งไม่ไม่ให้คนนี่ไปนับถือธรรม แต่พระสงฆ์เองเนี่ยจะพยายามให้คนนับถือในลาภสักการะพระสงฆ์รูปนี้รวยพระสงฆ์รูปนี้อยู่ดีกินดีมีสุขพระสงฆ์รูปนี้มีบริวารมากอ่าพระสงฆ์รูปนี้ขายรูปขายเหรียญได้เยอะมีเงินเข้าวัดเยอะมีโบสถ์งามมีเจดีย์งามอ่ามีพระพุทธรูปงามให้คนเข้าไปศรัทธาตรงนั้น ให้แต่ว่าแต่ว่าไม่ให้คนศรัทธาในธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละคนจึงเป็นคนดีไม่ได้เพราะว่าให้ศรัทธาในยศของพระพระนี่มียศใหญ่ยศโตยศสูงที่สุดเลยนะนี่ยศเพิ่นสูงเด้เฮาต้องไปกราบไปบ่มีโอกาสได้พ้อเพิ่นง่ายเด้เนี่ยเพิ่นเป็นผู้พิเศษเพิ่นเป็นผู้ขลังเพิ่นเป็นผู้โด่งเพิ่นเป็นผู้ดังเพิ่นร่ำเพิ่นรวยนั่นแหละคือเราไปศรัทธาผิด นะ พระสงฆ์เองก็เอาตรงนี้เอาตรงนี้มาอวดอ้างชาวบ้านว่าตัวเองยศเยอะแล้วเนี่ยฉันจะฉันจะฉันจะจะต้องมีคนมาศรัทธาฉันจะต้องใส่ซองเป็นปึกเป็นปึกเป็นปึกให้ฉันจึงจะมีโอกาสได้เข้ามาพบฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของศาสนาไม่ใช่ลักษณะลักษณะสลนอะ ลักษณะสลนเขาเรียกว่าสร้างเสริมลักษณะนิสัยไม่ถูกต้อง จะให้คนไปศรัทธาในยศจะให้คนไปศรัทธาในความมั่งคั่งร่ำรวยของพระสงฆ์อย่างนี้ถือว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนพระสงฆ์ตกเป็นทาสของของเงินตราตกเป็นทาสของลาภยศสรรเสริญตกเป็นทาสของเอ่อ ของ บริวารน่ะเป็นเป็นบริวารของของพระสงฆ์เองก็กลายเป็น หรือหรือพระสงฆ์เองก็จะเป็นผู้ผู้ที่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อวัตถุเพิ่งมาบวชอยู่ในศาสนาก็มีก็เลยพยายามที่จะโปรโมทสินค้าแล้วก็เรียกเรียกเพื่อนพ้องที่เคยค้าขายวัตถุด้วยกันอะไรเงี้ยมาทำวัตถุขายตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของศาสนาของพระศาสดาคือว่าจิตของ นักบวชหรือเหล่าสงฆ์เหล่านั้นเป็นจิตที่ไม่บริสุทธิ์จิตที่ไม่สะอาด นะหวังในจิตมันจะหมกมุ่นอยู่กับลาภยศสรรเสริญเป็นจิตที่ไม่สะอาดจึงจึงไม่ใช่ศาสนาเลยจึงไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้าเลยแต่จะอ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าเวลาไปสอนน่ะสอนในคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แต่เวลาปฏิบัตินั้นไม่ใช่ นะร่ำรวยร่ำรวยหาทรัพย์หาสมบัติหาลาภหายศแข่งกันอย่างเงี้ยก็เลยไม่ใช่เรื่องศาสนาของพระศาสดา ทีนี้เราเองก็เลยเราเองที่ไปทำบุญทำกุศลเราก็ไปนิยมแบบนั้นเราเราพอใจแบบนั้นเรานิยมแบบนั้นมันก็เลยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยคือว่ากิเลสสนองกิเลสด้วยกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า โด่งดังขึ้นมาทีนี้เมื่อพระเหล่านั้นโด่งดังขึ้นมาคนก็ไปศรัทธามากเมื่อศรัทธามากเราไปทำบุญมันไม่เกิดบุญ เพราะจิตของพระไม่บริสุทธิ์แล้วเราไปทำบุญมันไม่เกิดบุญ ตรงนี้นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปกล่าวร้ายว่าร้ายพระสงฆ์นะแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเมื่อรู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์เองจะต้องปฏิบัติใหม่จะต้องปรับปรุงตัวเองใหม่จะต้องพัฒนาจิตใจของของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่เอาศาสนามามาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินสร้างฐานะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเองรวยรวยรวยแล้วก็จะแจกจ่ายเฉพาะบริวารของตนเองอยู่ในวัดอยู่ในวามีพระเป็นร้อยรูปพันรูปก็เลี้ยงกันอย่างนั้นแต่ว่าดูดดูดทรัพย์ดูดสมบัติจากประชาชนมาเลี้ยงเฉพาะเหล่าพระสงฆ์ ทีนี้มันก็เลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออศาสนาที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อให้พระสงฆ์หา หาหาความสุขเข้าตนและพวกพ้องของตนเท่านั้นแต่ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนจริงๆแล้วนี่ก่อตั้งศาสนาขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้นักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายเนี่ย คอยดูแลปกป้องคุ้มครองมวลมนุษย์ทั้งหลายเอาใจใส่เขาตกทุกข์ได้ยากก็ต้องคอยปกป้องคุ้มครองอ่าเข้าไปอนุเคราะห์ไปเกื้อกูลนี่คือเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ไม่ใช่หน้าที่ของ ของรัฐบาลฝ่ายเดียวไม่ใช่หน้าที่ของสสฝ่ายเดียวแต่หน้าที่หลักหน้าที่หลักที่จะช่วยให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีมีสุขให้เขามีศีลมีธรรมนั้นก็คือหน้าที่ของพระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์อยู่เหนือนักการเมืองนะ พระสงฆ์จะไปอยู่ใต้อำนาจของนักการเมืองไม่ได้พระสงฆ์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักการเมืองสอนนักการเมืองได้ สอนประชาชนได้ สอนทุกคนได้ คนรวยก็สอนได้คนจนก็สอนได้คือสอนให้คนรวยรู้จักช่วยเหลือคนจนแต่เอาไปเอามาพระสงฆ์จะคบค้าสมาคมอยู่แต่กับคนรวยแล้วพระสงฆ์ก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นรวยตามแต่ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนนี่คือ เราพระสงฆ์เองปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตามตามเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะแม่ชีจะพยายามอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าโอกาสที่ประชาชนเราจะได้อยู่ดีกินดีมีสุขนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของของศาสนาไม่จำเป็นที่จะต้องว่ามีพระสงฆ์เยอะแยะอะไรมากมายให้ทุกคนสัมมาอาชีพชอบประกอบกรรมดีนะอย่ามาแสวงหาเงินกับเรื่องของศาสนาเพราะทรัพย์ของศาสนาคือทรัพย์ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเขามาบูชาธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆนี้ก็คือเป็นของทุกคน เป็นของส่วนรวมพระสงฆ์จะนำไปใช้ส่วนตัวไม่ได้เลยนะเป็นของส่วนรวมส่วนรวมนั่นก็คือว่า ให้นำไป ช่วยเหลือมวลมนุษย์เวลาที่มนุษย์เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบน ต้องช่วยหน้าที่จึงเรียกว่าจึงเรียกว่าพระผู้ทรงโปรด พระผู้อนุเคราะห์โลกพระผู้มีความเมตตาต่อโลกจึงเรียกว่าในยุคพระศรีอาริย์ยุคพระศรีอริยเมตไตรนั้นคือเหล่าสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องวางลาภวางยศวางทรัพย์วางสมบัติแล้วนำไปช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้เขาได้อยู่ดีกินดีมีสุข พ้นบาปพ้นกรรมพ้นพ้นหนี้กรรมหนี้เวรพ้นจากหนี้สินจะก็คนก็เลยจะมีความสุขเพราะตอนนี้คนเหมือนกับตกนรกไฟเดือดก็คือเรื่องหนี้สินซึ่งเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ ของ ข้าราชการหรือใครก็ตาม ฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่หน้าที่ฝ่ายเดียวนั้นคือเรื่องของพระสงฆ์เรื่องของศาสนา หน้าที่ของศาสนาจะต้องเป็นอย่างนี้นั่นเองนั้นชีก็จะขอกล่าวแล้วก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ ฝากข้อคิดไว้ให้ทุกท่านได้คิดพิจารณาไตร่ตรองว่า เราได้ศรัทธาถูกและยังครูบาอาจารย์เหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายท่านปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ มีหน้าที่แค่มาห่มผ้าเหลือง แล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้คอยอุปถัมภ์อุปถัมภ์หรือว่าคอยเอ่อเลี้ยงดูปูเสือให้ได้อยู่สุขสบาย อย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์ แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของญาติโยมที่จะทำอย่างนั้นด้วย ญาติโยมต้องพิจารณาด้วยว่าเอ่อ การที่เราจะศรัทธาพระสงฆ์เนี่ยเราต้องศรัทธาพระสงฆ์ผู้มีธรรม ผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม บุญของเราจึงจะเกิด แล้วเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ภัยพิบัติก็จะไม่เกิดขึ้นแก่เราแก่ครอบครัวก็ครอบครัวของเราอีกเลยนะจ๊ะ